มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นุ๊ก-ปาย หนุ่มหล่อกับสาวเท่นักร้องคู่จิ้นสุดฮอตนะคะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ได้ไง หลังจากที่มีข่าวไปเมื่อต้นเดือนกับค่าคอนเสิร์ตที่แพงเกือบหมื่น ทั้งคู่ก็กลับมาอีกครั้งกับนุ๊ก-ปายในรถตู้ เราไปดูกันว่าสองคนนี้เขาเป็นใคร คนจิ้นได้ยังไง ทำไมค่าคอนเสิร์ตถึงได้แพงเบอร์นั้น แล้วขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ได้ยังไง นุ๊ก-ปายเป็นใครค่ะ นุกหรือธนดลสิริแววเป็นนักร้องหนุ่มสายประกวดคนหนึ่ง ก่อนที่ผู้บริหารค่ายสิงห์อย่างสิงห์ณัฐภพ ชาเนตรเห็นแววศิลปินนะคะ จึงชักชวนให้นุกนะคะ เข้ามาอยู่ภายใต้สังกัดสิงห์มิวสิก ซึ่งได้มีผลงานออกให้กับแฟนคลับได้ชมอยู่เรื่อยๆอย่างเพลง ครบรอบวันเจ็บ และเพลงคู่ขนานค่ะ ส่วนป้ายปายหรือว่าฉัตรนภาเขียวขำ สาวเท่ที่ทำงานภายในค่ายสิงห์เรคคอร์ดนะคะ หนึ่งในค่ายเพลงในเครือสิงห์มิวสิก ก่อนที่จะได้รับโอกาสในการทำซิงเกิลของตัวเองในฐานะศิลปินหญิงในเพลง บนดวงจันทร์และเพลงที่ผสมผสานความเป็นป๊อปร็อกอย่างโสดนะ ทั้งคู่เป็นนักร้องในสังกัดสิงห์มิวสิกนะคะ หนึ่งในค่ายเพลงอินดี้ในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งค่ายสิงห์มิวสิกปัจจุบันมี 3 สังกัดก็คือสิงห์มิวสิก ทำเพลงแนวลูกทุ่ง เอสพิกมิวสิกทำเพลงลูกทุ่งอินดี้ แล้วก็สิงห์เรคคอร์ดทำเพลงในแนวสตริง แล้วก็นุ๊ก-ปายนั้น อยู่คนละค่ายในตอนแรกค่ะ สำหรับการเป็นคู่จิ้นของนุ๊ก-ปายนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งสองได้ถ่ายคลิปลง TikTok รวมถึงได้ร่วมกันไลฟ์ใน Facebook ค่ายนะคะ จนมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนล่าสุดทั้งสองได้ทำเพลงออกมาเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ อย่างเพลง รักนะต้าวาน ซึ่งตอนนี้มียอดวิวกว่า 42 ล้านครั้งค่ะ จนเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมามีดราม่าออกมานะคะ ในกรณีผับดังแห่งหนึ่งในเมืองโคราช ได้จ้างทั้งคู่มาเล่นคอนเสิร์ต โดยมีการแจ้งราคาเปิดโต๊ะโซน VIP สูงถึง 9,000 บาทต่อ 4 คน เมื่อแอดมินร้านได้โพสต์ออกไปเช่นนั้นทำให้ชาวเน็ตขี้สงสัยว่าทั้งคู่เป็นใคร ดังหรือ จึงทำให้เกิดการโต้เถียงระหว่างชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับค่ะ และแอดมินนะคะ ได้โหมเชื้อไฟเพิ่ม โดยการเข้ามาคอมเมนต์ยืนยันว่านุ๊ก-ปายดังจริง และมีแฟนคลับมากมายที่พร้อมจ่าย แม้ทางร้านจะขายบัตรในราคาที่สูง มันก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของแฟนคลับอยู่ดีค่ะ และถ้าไม่มีเงินที่จะซื้ออย่ามาแสดงความคิดเห็นดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเพจดังได้แคปภาพคอมเมนต์ของ Big Mountain ซึ่งมีคนเข้าถามว่านุ๊ก-ปายมาไหม ซึ่งทางเพจตอบกลับว่าพี่กลัวไม่เห็นชื่อนะมอ และแน่นอนว่าทั้งแฟนคลับของนุกแล้วก็ปายนะคะ กับชาวเน็ตก็โต้เถียงกันในคอมเมนต์อย่างเมามันอีกครั้งค่ะ ก่อนที่เมื่อวานนี้นุกกับปายจะฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งกับแฮชแท็กนุ๊ก-ปายในรถตู้ทำให้ชาวเน็ตหลายคนเกิดความสงสัยว่า ทำไมจู่ๆถึงมีเทรนด์ดังกล่าวโผล่ขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งแท็กนี้เป็นโปรเจกต์ของเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่นะคะ ที่นัดการสร้างเทรนด์ในทวิตเตอร์โดยให้ติดแฮชแท็กนุ๊ก-ปายในรถตู้ โดยในแท็กดังกล่าวนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาพของทั้งคู่ในอิริยาบถต่างๆ โชว์ความหวานน่ารัก ความจิ้นของทั้งคู่แล้วก็แฟนๆ ต่างเข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่ อย่างล้นหลามเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ